สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องหลายท่านอาจจะงงเกี่ยวกับการจั่วหัวข้อคำบรรยายของผมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของโยบ ถามว่าทำไมอาจารย์ถึง จั่วหัวข้อ ว่าซวยซ้ำซวยซ้อนหรือซวยซ้ำซ้อน พี่น้องครับ เนื่องจากว่าท่านศาสนาจารย์ฟิลิปยังซีนะครับท่านเขียนไว้ในหนังสือผิดหวังกับพระเจ้า ที่ผมใช้เป็นข้อมูลหลักในการนำเสนอ สิ่งต่างๆให้กับพี่น้อง ท่านเขียนครับว่าซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆนะครับ ผมก็นั่งติดตามความคิดของท่าน ว่าทำไมท่านถึงเขียนอย่างนี้ คำตอบก็คือว่า ถ้าเรามองผิวเผินนะครับสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราโดยที่อธิบายไม่ได้ คนธรรมดาทั่วไป ก็เรียกว่าภาษาชาวบ้านว่าซวย และคำแปลครับเป็นภาษาไทยก็เหมือนกันครับ คือซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซวยซ้ำซวยซ้อน และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของโยบ และเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เป็นนิยาย ไม่ใช่เป็น คำอุปมาอุปไมยแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดกับชายผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งครับ และคนนั้น ก็คือตัวละครเอก เมื่อวานนี้ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเอกก็ดี ไม่ว่าจะเป็นบทละครก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคำพูดความคิดการกระทำ ที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยร่วมนะครับไม่ใช่เป็นสาระหลัก สาระหลักนั้น ก็คือความศรัทธาเอง ในพระธรรมโยบนะครับสามารถสรุปสาระหลักได้อยู่คำคำเดียวครับก็คือ faith หรือความเชื่อศรัทธา ความเชื่อศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่พระธรรมโยบกำลังจะนำเสนอ ในขณะเดียวกันครับเมื่อเราเริ่มศึกษาพระธรรมโยบ เมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มเข้าไปดูเนื้อหาสาระ เราคงจะตอบได้อย่างรวดเร็วนะครับ ว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ยากลำบาก เกี่ยวข้องกับความทุกข์ทรมานในพระคัมภีร์ที่ครบ รสทุกรสทุกแง่ทุกมุม เป็นเรื่องของความโศกเศร้า เป็นเรื่องของความเสียใจเป็นเรื่องของความเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัส และมั่นใจได้เลยครับว่าเนื้อหาพระธรรมโยบส่วนใหญ่นั้นก็มุ่งไปเรื่องของการทนทุกข์ ถ้าเราดูนะครับในบทที่3ถึงบทที่37พี่น้องจะเห็นว่าเป็นการวนเวียนของคำแนะนำต่างๆ คำแก้ตัวคำแก้ต่าง การวินิจฉัยหาสาเหตุแล้วมาถึงบทสรุปที่ ดูเหมือนจะดี มีการพูดคุยของคน5คนครับ5คนที่พูดคุยกันอย่างถึงพริกถึงขิง ตั้งแต่โยบซึ่งเป็นเจ้าของเรื่อง แล้วก็เพื่อน3คน จนกระทั่งสุดท้ายมีเพื่อนคนที่4มารวมกัน เพื่อนทั้ง3คนของโยบและเพื่อนคนที่4ที่เป็นคนที่ขี้สงสัยบวกกับโยบรวมกันเป็น5คนนะครับ ทุกคนพยายามหาคำอธิบายหาเหตุผลหาคำตอบว่าทำไมโยบถึงต้องซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรขนาดนี้ ในขณะที่โยบนั้นเห็นเพื่อนมาเยี่ยมเยือน มาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา เขานั่งสิ้นเนื้อประดาตัว เขานั่งเจ็บปวดเจ็บป่วยด้วยไข้ด้วยโรคร้าย พี่น้องครับ หากเรากลับมา แล้วก็ มานั่งดูพระธรรมโยบอีกครั้งหนึ่งและนั่งดูหลายๆครั้ง พวกเราก็จะพบความจริงอย่างหนึ่งครับว่า ตอนแรกๆนี่เราอ่านพระคัมภีร์โยบเนี่ยเราอาจจะเข้าใจคาดเคลื่อนไปนะครับ ท่านอาจารย์ฟิลิปยังซีท่านยอมรับเลยว่า ท่านเข้าใจพระธรรมโยบผิดไปตั้งแต่ที่แรก ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือ ท่านไม่ได้มองพระธรรมเล่มนี้ให้ตลอดทั้งเล่ม แต่ท่านกลับหาคำตอบเรื่อง คำถามความเจ็บปวดครับคำตอบเรื่องคำถามว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน คำตอบว่าทำไมฉันถึงผิดหวังกับพระเจ้า ความเจ็บปวดจากพระธรรมโยบ เราได้คำตอบแค่ 2-3 หน้าเท่านั้นแต่จริงๆแล้ว พี่น้องครับในที่สุดท่านอาจารย์ฟิลิปยังซีนั้นท่านก็ยอมรับครับว่า ท่านมาถึงจุดที่บอกได้ว่าจริงๆแล้วพระธรรมโยบ ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องราวของความเจ็บปวดความทุกข์ทรมาน แค่นั้นไม่ใช่แค่นั้นครับและมันไม่จบแค่นั้นด้วย แต่พระธรรมโยบนั้น กำลังบอกกับมวลมนุษยชาติให้รู้ว่าความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานแสนสาหัสนั้นเป็นเพียงองค์ประกอบของเรื่องเท่านั้นเองไม่ใช่หัวใจไม่ใช่แก่นสารไม่ใช่สาระหลักของเรื่อง เหมือนกับเค้กอะครับ เค้กนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของไข่เรื่องของแป้งเรื่องของนมเรื่องของส่วนผสมแต่เค้กนั้นมันใช้ส่วนประกอบเหล่านี้ในการทำเค้กขึ้นมา ส่วนประกอบและขั้นตอนต่างๆในการ cooking ในการปรุงแต่ง แล้วทำให้ในที่สุดแล้วออกมาเป็นเค้กครับ พระธรรมโยบก็เป็นเค้กก้อนหนึ่ง ที่มีส่วนผสมของไข่แป้งนมเนย ส่วนผสมต่างๆ และส่วนผสมนั้นก็คือความทุกข์ทรมาน ตัวโยบเอง เพื่อน สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แม้แต่คำให้คำปรึกษาหรือแม้แต่คำโต้แย้งคำท้าทายคำโอดครวญ สิ่งต่างที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่เป็นส่วนผสมครับเป็นส่วนผสมของไข่แป้งนมเนย ส่วนผสมต่างๆของเค้ก แต่ในที่สุดนะครับ ส่วนผสมเหล่านั้นหลังจากที่ผ่านการอบ ก็กลายเป็นพระธรรมโยบครับ พระธรรมโยบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องของความทุกข์ทรมานแต่ ความทุกข์ทรมานเป็นแค่ส่วนประกอบ ของแก่น ของสาระหลัก ระดับจักรวาลเลยนะครับ พี่น้องครับ สาระหลักนี้ก็คือความศรัทธาอย่างที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรก เพราะในวันนี้นะครับเราเรียนรู้หลักการที่2ครับ ว่า ความทุกข์ทรมาน เป็นแค่องค์ประกอบเท่านั้น เป็นส่วนผสมของเค้ก เมื่อ ส่วนผสมของเค้กแป้งเนยนมน้ำตาลทั้งหลาย เมื่อเข้ามาส่วนผสม และ ถูกเตาอบ ผ่านความร้อน ในที่สุดก็กลายเป็นเค้กที่แสนอร่อย พี่น้องครับ ถ้ามองดูพระธรรมโยบหลายครั้ง อ่านหลายรอบ เราจะเห็นหลักการเรื่องนี้ครับ ก็คือหลักการแห่งความศรัทธา ในวันนี้ผมอยากจะสรุปอย่างนี้ครับว่า คนชอบธรรมนั้นเริ่มต้นก็ที่ความ ศรัทธาความเชื่อ และสุดท้ายก็ความศรัทธาความเชื่อครับ เราเห็นว่าคนที่มีความศรัทธาในพระเจ้า หลายหลายคนนะครับ จากไปโดยที่ปัญหาเขายังอยู่ ความเจ็บปวดเขายังอยู่ โรคร้ายเขาไม่ได้หาย แต่เมื่อเขาเริ่มต้นด้วยความศรัทธาในพระเจ้า เขามั่นใจว่าพระเจ้ารักเขา แม้ว่าในยามยากลำบาก แม้ว่าในยามเจ็บปวดเจ็บป่วย แม้ว่าในยามผิดหวัง หรือแม้ว่าพระเจ้าเงียบ พี่น้องครับเขายังไม่เคยทิ้งความเชื่อศรัทธา ในพระเจ้า และเขาก็จากไป นี่แหละครับคือผู้ยิ่งใหญ่ โยบกำลังสอนเราอย่างนี้ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ บทสรุปของโยบ ตั้งแต่บทที่38ถึงบทที่42นะครับ ทั้งหมดมี5บทในช่วงสุดท้าย ทำให้เรารู้ว่าความผิดหวังของมนุษย์ที่ลึกซึ้งที่สุด กลับมีคำตอบครับ พระเจ้าไม่ได้ปล่อยให้มนุษย์ หลุดออกไปโดยไม่มีคำตอบ และบอกให้มนุษย์นั้นศรัทธาในพระองค์อย่างเดียวไว้วางใจพระองค์อย่างเดียวเชื่อพึ่งในพระองค์อย่างเดียวพระองค์ไม่ได้พูดอย่างนั้นกับพวกเรา แต่พระองค์ได้ให้พระธรรมโยบบทที่38ถึงบทที่42 5บทนี้ เป็นบทที่ทำให้เราเห็นถึง แก่นสารว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ พระเจ้ามีมรดก อันอุดมสมบูรณ์คือชีวิตนิรันดร์รอลูกของพระองค์ แม้ว่าเราขณะนี้ จะอยู่ในความเจ็บป่วย เจ็บปวด แม้ว่าอยู่ในความทุกข์ทรมาน ความทุกข์ทรมาน ผ่านไป แม้ว่าเกิดเหตุใด พระองค์สอนให้รู้ว่า สุขสบายสุขหรรษาสันติสุขมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ เมื่อเราศึกษาพระธรรมโยบลึกลงไปมากขึ้นเรื่อยๆเราเห็นเนื้อหาและมุมมองตั้งแต่บทที่3เป็นต้นไป ผมหวังว่า เมื่อเราทบทวนพระธรรมโยบอีกครั้งหนึ่งเราจะมีมุมมองใหม่ครับ ถ้าเรา สมมุติว่าโยบนั้น เป็นละครฉากหนึ่งเรื่องหนึ่ง เป็นละครในแนวสืบสวนสอบสวน คนดูก็จะมีโอกาสได้รู้ที่มาที่ไปของเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในบทที่1บทที่2ครับ และในวันต่อๆไปนี้เราจะค่อยๆเข้าถึงพระธรรมโยบ ในตอนที่3เราจะรู้ว่า เราถึงโรงละครก่อนเวลาครับ ในบทที่1บทที่2แล้วผู้กำกับการแสดงหรือเจ้าของหนังเรื่องนี้ ก็พูด หน้าม่าน ก่อนที่หนังจะฉาย กำลังอธิบายถึงงานของตัวเองครับ ในบทที่1บทที่2เจ้าของหนังเรื่องนี้หรือผู้กำกับหนังใหญ่ ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์กำลังบอกว่าอะไรเกิดขึ้น และบอกถึงเบื้องหลัง นะครับเบื้องหลังว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ละครโรงนี้จะ แสดง พระองค์กำลังพูดถึงโครงเรื่อง และอธิบายถึงนักแสดงตัวหลักหรือพระเอกของเรา แล้วบอกว่าใครเล่นบทอะไร และตัวละครมีบุคลิกอย่างไร พี่น้องครับเราแต่ละคนก็เหมือนกันครับ เราก็เหมือนกับเป็นตัวละครที่อยู่บนเวทีที่พระเจ้าเป็นผู้กำกับเป็นเจ้าของหนังใหญ่นี้ และ เมื่อพระเจ้าของเรานั้นเปิดเผย เบื้องหลังหรือปูมหลัง ของเรื่องนี้ และเรื่องนี้อาจจะเป็นชีวิตของเราก็ได้ แต่สำหรับโยบครับ พระเจ้าเปิดเผยทุกปมในเรื่อง ยกเว้นตัวเอกไม่รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และโยบ จะได้รับการพิสูจน์อย่างแท้จริงครับว่า โยบนั้นมีศรัทธา เขาเลือกที่จะ เชื่อพระเจ้าต่อ เขาเลือกที่จะศรัทธาในพระเจ้าต่อหรือเขาเลิกเชื่อพระเจ้าเขา เลิกศรัทธาในพระองค์ พี่น้องครับเรารู้ บทสรุปบทจบ ของละครเวทีนี้ เรารู้ว่าพระเจ้า รู้ว่าจุดจบเป็นอย่างไร พระเจ้ารู้ว่า โยบนั้นก็ยังจะรักษาความศรัทธาที่มีต่อพระองค์ในที่สุด เช่นเดียวกันครับฉันใดฉันนั้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดรักษาศรัทธาของเรา ของพี่น้องท่านผู้โสของผมทุกท่าน ขอพระองค์ได้ทรงโปรดรับเกียรติผ่านทางชีวิตของพวกเรา ในการที่เราจะมีความศรัทธาในพระองค์ตลอดไป ขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์และสำหรับชีวิตของโยบที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยให้ข้าพงหลายรู้ว่า ความจริงประการที่สอง คือความจริงที่ว่า เมื่อพระเจ้าทรงเลือกโยบ ให้เป็นผู้เล่นหลัก ในการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ของพระองค์ในสวรรค์แล้ว พระองค์ทรงเลือกข้าพระองค์ทั้งหลายให้เป็นลูกของพระองค์ และพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์จะทรงใช้ชีวิตของข้าพระองค์หลายนั้นเป็น ที่ถวายเกียรติแด่พระองค์สูงสุด ขอพระเจ้าทรงนำให้ข้าพเจ้าได้รับรู้รับทราบถึงความจริงประการที่2ในวันนี้ ว่าพระองค์ทรงมีพระทัย ทรงมีพระประสงค์ของพระองค์ให้ชีวิตของข้าพเจ้าถวายเกียรติแด่พระองค์ แม้ว่าจะอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก แม้ว่าจะอยู่ในคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ แม้ว่าจะอยู่ในความสงสัยมากมายหลายประการก็ตาม แต่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่ดีในชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อชีวิตของข้าพเจ้าจะถวายเกียรติแด่พระองค์สูงสุด ขอขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ในตอนที่3ครับ ซวยซ้ำซ้อนจริงหรือเปล่า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
หากไม่มีสักคนที่พร้อมจะฟังยังเปิดใจ หากไม่มีคนไหนได้ยินที่เธอ อธิบาย ปลดปล่อยวันคืนร้ายๆในใจ อย่าเก็บมันไว้เรื่องราวปัญหา มากมายทุกๆอย่าง มากมายทุกๆอย่างที่เธอได้เจอ เธอบอกกับเขาได้ทุกๆเรื่องเขาพร้อมฟังเสมอ ไม่ว่าเธอพลาดพลั้งสักแค่ไหน ยังคงเชื่อเธอ ไม่เคยสิ้นหวัง ไม่เคยทิ้งไป ให้ความรักแท้ของเขาเยียวยาทุกแผล ที่บอบช้ำทุกเรื่องราวที่ใจโดนทำร้าย บอกกับพระเจ้า ให้ทรงเข้ามา ดูแล หัวใจ หากบางคน ยังมีเงื่อนไข มากมายกับความรัก และบางครั้งเธอยังไม่มีโอกาสได้ระบาย บอกสิ่งที่เธอนั้นคิดในใจ มีใครที่ยังห่วงใย และรักเธอได้ทุกๆอย่าง รับเธอได้ทุกอย่างที่เธอนั้นเป็น เธอบอกกับเขา ได้ทุกๆเรื่องเขาพร้อมฟังเสมอไม่ว่าเธอพลาดพลั้งสักแค่ไหน ยังคงเชื่อเธอ ไม่เคยสิ้นหวัง ไม่เคยทิ้งไป ให้ความรักแท้ของเขาเยียวยาทุกแผล ที่บอบช้ำทุกเรื่องราวที่ใจโดนทำร้าย บอกกับพระเจ้า ให้ทรงเข้ามา ดูแล หัวใจ เธอบอกกับเขาได้ทุกๆเรื่องเขาพร้อมฟังเสมอไม่ว่าเธอพลาดพลั้งสักแค่ไหน ยังคงเชื่อเธอ ไม่เคยสิ้นหวัง ไม่เคยทิ้งไป ให้ความรักแท้ของเขาเยียวยาทุกแผล ที่บอบช้ำทุกเรื่องราวที่ใจโดนทำร้าย บอกกับพระเจ้า ให้ทรงเข้ามา ดูแล หัวใจ บอกกับพระเจ้า ให้ทรงเข้ามา ดูแล หัวใจ